สวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับ พอดีนี่คุณปู่นะครับทำงานครับ วันที่สองนะพอวันที่สองมาก็ เหนื่อย เมื่อยล้านะ สายโอลิงปั๊ม โอ้ไม่ใช่สายนะโอลิงครับโอลิงปั๊มนะครับ รั่วนี่หมอบแล้วครับตามการหมอบ โอ้ ทำการหมอบก็เลยได้มีเวลานะครับ ได้มีเวลาลงถ่ายนะครับ นี่คุณปู่นะครับ โอ้ คนขับครับเหนื่อย เช็ดเหงื่อทั้งวันปาดเหงื่อทั้งวัน นี่ก็หัวหน้าจรดแล้ว หัวหน้าจรดทำคนเดียวแล้วครับ นะครับเหลือมุมเดียวนะครับ ดินเป็นร้อยเที่ยวไม่หมดสักที เสียงลั่นลั่นนะครับ โอ้ เสียงลั่น เอาเกียร์สองครับเกียร์สองครับโอ้ เลย โอ้ หัวหน้าจรดบอกว่ามาเลยมาเลย มาไม่กลัวหรอกรถแค่นี้ จัดให้ วิ่งตามตูดกันขึ้นบ่อเลยนะครับ โอ้ วันหนึ่งวิ่งได้คนละ50เที่ยวครับ บางคนก็ได้55บางคนก็ได้50โอ้ยเกือบ60นะครับ ต่อวันครับ มาเลยมาเลยดินจะได้หมดเร็วๆหัวหน้าจะรู้ว่างั้นแหละ นะครับ สามช่า ขึ้นแบบนิ่มๆนะครับ ไม่ลั่นรถแรง ขึ้นแบบนิ่มๆโอ้ FL8J นะครับ คุณปู่ โอลิงแตกก็หมอบเลยนะครับ ดูสิครับน้ำมันหยดติ้งติ้งติ้งรถรุ่นนี้แล้วไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีที่หยด หมอบครับ พอดี ชายบ้านนาก็เหนื่อยด้วยแหละ ร้อนปาดเหงื่อทั้งวัน วันนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะไปกับยิ้มยิ้มเยาะเย้ยนะครับ สวัสดีครับ